บรรยากาศเดินเรามีอย่างนี้ครับเล่าเลยเนาะเพราะไหนๆมาถึงแล้วเนาะ ให้เวลาเท่าไหร่ นะครับบรรยากาศเดินคืออย่างนี้ครับเราเดินทั้งหมดมาวันนี้วันที่สิบสองนะครับตอนแรกเนี่ยผมคิดอะไรไม่ออกหรอกก็คิดว่าจะเดินจากคือความคิดอย่างเดียวก็คือจะเดินประท้วงประชดชีวิตเนี่ยก็จะเดินจากกรุงเทพ คิดแบบเต็มรูปแบบไปนะเดินจากมูลที่สืบไปหน้าสผคือสำนักงานนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อมแล้วก็เอาลีดไปวาง เอาจริงๆไปเผา EHIA อ่าแล้วก็เดินดุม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 ไปที่เขื่อนแม่วง ตอนแรกคิดอย่างนั้น ก็ไปประกาศที่ห้วยขาแข้ง คนนี้ไม่รู้ว่าพี่สืบมายืนข้างๆมาตบกระบาลโดนใจไม่รู้ ก็ใช้เพื่อนคนหนึ่งชื่อ คุณวีรวัฒน์ธีรประสาทศิษย์เก่าเกษตรเหมือนกัน นะครับกับพี่ชัชวาลพิษดำขำอดีตหัวหน้าห้วยขาแข้งต่อจากคุณสืบนะครับเสถียร เขาก็นั่งคุยกันเขาบอกว่าไม่ดีหรอกอาจารย์ศศิน มันควรจะเดินจากป่ามาสู่เมืองเพราะว่าเราเดินจากเมืองไปสู่ป่าเนี่ยเดินไปปั๊บ เรากำลังแข็งแรงก็ไม่เป็นไรสื่อทำข่าวกันตุ้มตุ้มตุ้มพอสิบวันสื่อมันเลิกตาม แล้วเรากำลังเดี้ยง เข้าไปพื้นที่ที่เขาต้องการเขื่อน เราก็โดนเขาตืบใช่ไหมจะถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมครับสื่อก็ไม่ให้ความสนใจถ้าเปลี่ยนเป็นเดินจากแม่วงมากรุงเทพ เฮ้ยมันจะดีกว่าไหม ใช่ไหมฮะมันจะดีกว่าไหมเพราะเดินมา ทางฝั่งโน้นก็ยังไม่ตั้งตัว แล้วก็สะสมข่าวสะสมพลัง มาระเบิดที่กรุงเทพ นะมันเอ้ยเอ้ยเราก็เออเฮ้ยแล้วมันเดินลงด้วยเพราะมันสูงกว่าไม่เหนื่อยเท่าไหร่ใช่ไหม แต่เราก็เอาดิเออเออเออมีโอกาสรอดเพิ่มขึ้นอีกผมว่าประเมินโอกาสตายประมาณสิบหรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะหายใจหัวใจวายตายร้อนตายอะไรแบบเนี้ยเหนื่อยตายเพราะเดินขึ้น แอนแต้เลยตรงแถวเขื่อนแม่วงอันนี้มันเดินลงด้วย ใช่ไหมครับเอ้ยเอาเอาเอา ปรากฏว่ายังไงรู้ไหม ปรากฏว่าข่าวแหล่งข่าวภายในในสผของผมใช่ไหมครับเพราะผมก็เป็นทำงานกับเขาอยู่หลายปีนะเราก็ต้องมีสาวๆหนุ่มๆด้วยนะฮะเป็นแหล่งข่าวผมบ้าง เขาก็บอกว่าพี่จะผ่านแล้วนะประมาณวันที่เก้า พี่จะทำอะไรเปล่าทำอะไรก็รีบทำ แหล่งข่าวบอกชื่อไม่ได้ในสผก็บอก พอสมควรวันที่เก้าไม่ได้บอกทำอะไรรีบทำเลยนะทำอะไรรีบทำก็พี่คิดเองก็กะจะเดินไปเลยนะครับพอดีเขาเลื่อนเพราะว่าเราอะไปยื่นหนังสือค้านเอาไว้นะครับ ไปยื่นหนังสือที่ค้านไว้เราก็ไปกันหลายคนนะองค์กรอนุรักษ์ไปเป็นร้อยคนเลยนะครับ เขาเขาปิดประชุมหนีเลยไม่มาประชุมเลย ก็เลยเลื่อนไปสำเร็จพอเราไปยื่นหนังสือแล้วเราไปกันเยอะพอวันนั้นไปตั้งร้อยสองร้อยคน เขาปิดประชุมหนี ผมก็เลยเปลี่ยนใจไม่เดินจากกรุงเทพไปแล้วแต่ปล่อยข่าวลวงไปแล้วว่าจากกรุงเทพจะไปแม่วง นะครับก็เลยขับรถกันไปที่แม่วงแล้วเริ่มเดินจากแม่วงมากรุงเทพเงียบกริบเลยไม่มีใครบอกพอตีสี่ครึ่งปั๊บไปไหว้ศาลเสร็จตีห้าเดินออกมาผมเริ่มโพสต์เฟซบุ๊ก คนก็เริ่มรู้ลาดยาวยังไม่ทันตั้งตัวสองสาม วันแรกสองวันแรกเราก็เดินผ่านลาดยาวไปแล้ว นะครับฝ่ายนักการเมืองท้องถิ่นที่อยากจะสร้างเขื่อนบนข้อมูลอันผิดพลาดของเขาเนี่ย ก็ระดมคนมาใหญ่เลยฮะประกาศทั่วลาดยาวเลย ให้มาเตรียมรับคณะเราเพราะเขานึกว่าถ้าเป็นม็อบเนี่ยคณะเราต้องใหญ่มากปรากฏว่าผมเริ่มเดินเนี่ยผมเดินอยู่ห้าคน มันจะไปม็อบเมิบอะไรล่ะโหเขาเตรียมต้องมีมายี่สิบสามตำบลมาค้าน อาจารย์ศศินอ่ามูลที่สืบ กินป่าได้ไหมไม่กินข้าวเหรอเขาถามมาส่งกำนันมาถาม นะครับส่งคนมาจอดรถตรงข้ามจำได้ไหมจอดรถปุ๊บ คุณศศินอย่างนี้เรียกคุณนะไม่เรียกอ้ายนะผมจะเอาเขื่อนคุณไม่เอาเขื่อนคุณอยู่ตรงข้ามกับผมยืนอยู่คนฝั่งถนนผมก็ครับทราบครับพี่สวัสดีครับมันเดินหนีไป ส่งกำนันมาคนหนึ่งมาดักอยู่หน้า สี่แยกศศินผมขอเลี้ยงกาแฟเฮ้ยฟรีกินนะเอ็กซ์เพรสโซ่หนึ่งช็อต เอ้ยมีมีกินที่แถวนั้นกินฟรีเสร็จใครก็พูดไปเรื่องเรื่องถ้ามีอ่างเก็บน้ำเนี่ยนะสัตว์ก็จะไม่ได้กินน้ำในอ่างเก็บน้ำนะอย่างโง่อย่างนี้มันเราก็ครับพี่เออครับไว้ได้ผมได้ความรู้ดีครับ นะครับผมก็จะเอาข้อมูลของพี่เนี่ยของท่านกำนันเนี่ยเอาไปพิจารณาต่อไปขอบคุณนะครับกาแฟอร่อยมาก อันนี้คือสันติวิธีนึกออกไหมรับฟังแล้วก็ออกมาพวกเราเดินแบบนั้นนะครับ แต่ตอนเข้าลาดยาวเนี่ยเขามาระดมกันปรากฏว่า เล่าให้ฟังก็ได้นะฮะผมอยู่ห่างจากลาดยาวสิบสามกิโลกำลังนอนอยู่บนวัดเขาก็ถามว่า คุณจะมาถึงกี่โมงนะถามเราจะรับเราเนาะเรามากัน ประมาณสิบคนเองตอนนั้นนะฮะคุณจะมาถึงกี่โมงผมบอกมันห่างจากนี่กี่กี่กิโลครับเขาบอกว่าสิบสามกิโล เราก็บอกว่าผมเดินได้ประมาณชั่วโมงอะสามสี่กิโลอะครับแล้วผมต้องพักด้วยครับตอนนี้มันเที่ยง เดี๋ยวลองนับเอานะฮะแล้วกะเอาผมไปถึงเมื่อไหร่เขาบอกว่าขอเชิญเข้าห้องประชุมที่เทศบาลเลยนะจะคุยด้วย เราก็พี่กะเอานะครับผมจะไปถึงกี่โมงบ่ายสองได้ไหมโอ้โหตอนนั้นมันเที่ยงสิบสามกิโลเดินหกชั่วโมงแดดเปรี้ยงเลย บ่ายสองนะตกลงนะ เราก็ เดี๋ยวผมพักก่อนนะครับ พอบ่ายโมงคุณจะถึงกี่โมงผมยังนอนอยู่เลยครับใครจะไปเดินตอนเที่ยงใช่ไหม บ่ายสอง คุณจะมากี่โมงเดี๋ยวผมกำลังจะออกนะครับ งั้นคุณมาบ่ายสามนะโอ้สิบสามกิโลด้วยวิธีเดินผมรู้แล้วว่าผมกำลังรบกับใคร คนบ้ากว่าผมอีกว่ะ ปรากฏว่าพอเดินเข้าไปถึงมันหกโมงครึ่งอ่ะก็ไม่ได้กลัวนะมันเดินไม่ได้จริงสิบสามกิโลหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ไม่มีใครเลยครับ เจอใครรู้ไหม เจอชาวบ้านตลาดมาถึงไม่รู้มีใครอยู่กับผมมั่งเอาน้ำมาให้เต็มเลยเอาน้ำอย่างเงี้ยเพียบเลยกินจนแบบเราก็ดีใจอ่ะชาวบ้านลาดยาวก็บอกไม่ได้อยากได้เขื่อนนะ ไม่ได้คิดเหมือนนักการเมืองอย่างนั้นเอาน้ำมาให้เต็มไปหมดเลย แต่เราไปขอที่พักที่วัดไว้สี่วัด ไม่มีพระให้พักเลยวัดเลยให้ให้พักเลยนะ เพราะว่าตัวผู้มีอิทธิพลเขาก็ไป ไปบล็อกไว้หมดนะฮะ ก็ไม่เป็นไร เพราะอะไรเพราะเราไปกับผู้กว้างขวางแถวนั้นเยอะนะครับมีเป็นเพื่อนเราไปมีคนที่เคยเป็นมิตรเราตรงโทรปุ๊บ ก็ไม่เป็นไรถึงลาดยาวไม่นอนก็ได้ ผมก็ นั่งรถไปนอนที่อำเภอที่เราจะไป จะไปเดินต่อแต่ว่าไม่ได้ขี้โกงนะ ตอนเช้านะครับตอนเช้าเราก็นั่งรถย้อนมาตอนหกโมงมันถ่ายรูปเป๊ะที่ที่ว่าการอำเภอแล้วก็เดินต่ออ่า เราใช้วิธีนี้ตลอดนะครับ คุณอติศักดิ์ พี่กิ้นของเราเนี่ยชวนผมเดินมาร์ชรอบตลาดผมบอกอย่าเลยพี่แค่นี้เขาก็ หนักพอแล้วนะครับพอแล้วเราก็เดินมาพอผ่านจากตรงนั้นก็ไม่มีเรื่องราวอะไรนะครับก็มีพี่น้องประชาชนเอาโน่นเอานี่มาให้ตลอดทางจนมาถึง เกษตรวันนี้แหละครับ ปลอดภัยเฉลี่ยก็วันละสามสิบโล นะครับเดินได้ครับอย่างนั้นยืนยันว่าเดินได้ปลอดภัยถ้าแข็งแรงของผมเนี่ยอยากไปเดินเที่ยวแม่วงก์ใช้เวลาสิบสองวันเดินถึง จากเกษตร แต่ต้องวันละสามสิบโลนะอ่าถ้าเดินขึ้นเอาเผื่อไปสิบห้าวันเพราะยังจะเหนื่อยหน่อยนะครับ นั่นคือบรรยากาศเนาะ นะครับมีเรื่องน่าประทับใจอะไรเยอะแยะเลยคราวนี้เพื่อเป็นความรู้ คนก็จะมาทำไมถึงเดินได้วันละสามสิบโลเก่งมาจากไหน ไม่เก่งหรอกครับที่เดินได้เพราะว่าชมรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมสวที่ผมไปบรรยายคุณสืบ ไม่ต้องมาวู้เลยส่งรุ่นพี่มารุ่นเองไม่มาเลย รุ่นพี่แก่แล้วด้วยนะครับจบไปตั้งหลายปีแล้วโบกรถมาหาผมสามคนผมเดินมาแล้วยี่สิบกิโลนะครับ อ่าเดินไปแล้วสิบยี่สิบกิโลแล้วเสร็จแล้ว ก็บ้ามากเลยโบกรถมาสงสัยไม่มีข้าวกินหวังให้เราเลี้ยงข้าวตลอด แล้วก็บอกว่าจะเดินด้วยความรู้สึกวันนั้นก็คือเฮ้ยมันมีคนบ้าอย่างเราเว้ยที่เรามีเพื่อนแล้วว่ะไอ้พวกนี้มันเจ๋งจริงๆเลย กลุ่มนี้อยู่กับผมจนมีอยู่คนหนึ่งฮะชื่อคุณป้อง เป็นคนเดียวที่เดินน้อยกว่าผมยี่สิบกิโลแล้วไม่เคยขึ้นรถเลยโชว์ตัวหน่อยได้ไหมครับคุณป้องอ่า เดินน้อยกว่าผมอยู่ยี่สิบกิโลนะครับแล้วไม่เคยขึ้นรถเลยนะครับ สุดยอดนะฮะ สิ่งที่มากกว่าที่เขาเดินเป็นเพื่อนผมคือคือเขาก็ช่วยกายบริหารด้วยป้องจบพละแล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันมีกำลังใจ มีคน โพสต์ เฟซบุ๊ก มาว่าผมจะไปหาอาจารย์ ไอ้เราก็เดินเหนื่อยหอบแฮกๆก็โทรมาอยู่เนี่ยมันไปยังไงอยู่ตรงไหนแล้วบอกน้องน้องดูแผนที่หน่อยดิ อะไรเงี้ยเหนื่อยเว้ยมาดู Google เป็นไหมอะไรเงี้ยก็บ่นด่ามันสักพักตอนเย็นก็ปรากฏตัวนะครับแล้วก็อยู่ด้วยกันมาห้าหกวันแล้วในทุกรายวันเนี่ยครับก็มีวันหนึ่งเจ้าฟอร์มก็ไปปรากฏตัวใกล้ๆนั้นเนาะวันที่สอง นะครับพร้อมกับไอ้ปันปัน เออไม่ใช่ปันปันนะฮะแล้วก็ แล้วก็อยู่กันมาอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนรุ่นพวกเรานี่แหละครับเป็นนักศึกษารุ่นใหม่เนี่ยนะครับเข้าไปปรากฏตัว แล้วก็ช่วยทุกอย่างอยู่ทุกอย่างอยู่ง่ายกินง่ายนะครับ แล้วก็มันก็ทำให้เราเนี่ยนะครับมีเพื่อนมีฝูงค่อยๆสะสมคนมา จากวันนั้นฟอร์มเท่าไหร่นะเราเดินกันสิบคน พอกำลังจะเหนื่อยปุ๊บสาวๆราชภัฏนครสวรรค์เนาะน้ำแดงนะจำได้ไหมฟอร์ม สวยสวยด้วยเนาะ
ใช่ครับผมผมเล็งไว้อยู่ครับตอนนั้นครับ
เออ เดินตามก็ต้อยใช่น้ำแดงเย็นเจี๊ยบเลยแล้วก็พอมาถึงลาดยาวเสร็จเขาก็กลับไปแต่ว่าแค่นั้นน่ะพอแล้ว บรรยากาศมันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดใช่ไหมฮะ มีเพื่อนมีมิตรมีอะไรมาแล้วก็บางคนนะมีงานทำกลับไปปุ๊บกลับไปได้วันหนึ่งเห็นผมโพสต์ว่า ผมเริ่มเดินเขาก็กินกาแฟอยู่บอกผมทนไม่ได้ครับไปลางานกลับมาอีกมันก็จะมีอย่างเงี้ยครับจนกระทั่ง จนกระทั่งมาเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยครับ เราสะสมแถวยาวในตอนบ่ายๆนะครับเป็นร้อยสองร้อยคนนะฮะในตอนที่เราเดินจากจังหวัดอุทัยธานีข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเดินข้ามได้ไงพอดีมีแพขนานยนต์ <laughs> แล้วก็ข้ามไปชัยนาทวันนั้นร้อยกว่าคนเป็นครั้งแรกนะครับแล้วพอออกถนนสายเอเชีย โหนั้นนรกจริงๆนะครับทั้งร้อนทั้งฝนทั้งควันพิษ เราเริ่มตอนเช้ากันอยู่ยี่สิบคน แต่ตอนบ่ายร้อยอัพ แล้วทุกวันที่ผมเดินอยู่บนถนนสายเอเชียพอบ่ายโมงร้อยกว่าคนทุกวันผมไม่รู้ไปไหนมาไหนบ้างมีนักอนุรักษ์อาวุโสอย่างเช่นคุณโชคดีที่ไปปลูกป่าที่เขาแผงม้าจนมีกระทิงเป็นตำนานเลยนะ อยู่ดีๆก็เดินเข้ามาบอกว่าคุณศศินผมมาเดินเป็นเพื่อนผมมีประสบการณ์การเดินคุณไม่มี มีอ้าวผมไม่เคยเดินแต่พี่แกเนี่ยเดินธรรมยาตราเดินอะไรมาเยอะมีพี่จืดคนรักเด็กรักป่าสุรินทร์เข้ามาเดินเป็นเพื่อน นะครับเข้ามาบอกว่าผมขอเป็นเพื่อนคุณ มีพี่ต่อย นะครับเป็นเจ้าของร้านอาหารใหญ่มากอยู่ราชบุรีเป็นผับเพื่อชีวิตอันใหญ่ ไม่ได้สนิทอะไรกับผมหรอกนะฮะเคยไปกินกันสองสามครั้งเห็นข่าวผมขับรถมาบอกผมเลิกงานทั้งหมดแล้ว สั่งสั่งไว้หมดแล้วว่าจะทำอะไรแล้วก็อยู่กับเราจนถึงบัดนี้เดินนำหน้าช่วยทุกอย่าง มีคนอย่างเงี้ยครับอยู่ในขบวนไม่รู้กี่คนเลยแล้วก็มาแล้วก็ไปแล้วก็มาแล้วก็ไปเอาความรู้ความสามารถเข้ามาคุณธนงศักดิ์ที่เป็นดาราด้วยเป็นนักวิ่งมาราธอนด้วยเห็นผมโพสต์โปรแกรมว่าผมเดินสามชั่วโมงพักทนไม่ได้โทรมาด่าบอกคุณทำอย่างนี้ไม่ได้คุณต้องเดินชั่วโมงหนึ่งแล้วพักสองสิบนาที คือมันจะมีจะมีคนที่เอาความรู้มาให้มียาวยามาให้มีน้ำเอาน้ำมาให้มีทักษะอะไรเนี่ย มันทำให้กระบวนการทำงานเนี่ยผ่านมาได้นะครับจนกระทั่งได้พี่น้องที่ยืนอยู่วันนี้เนี่ยนะครับที่ วันนี้เป็นวันที่เราลุ้นที่สุดนะครับเพราะเราจะเริ่มต้นที่ปทุมธานีที่พิพิธภัณฑ์เกษตรนะฮะกองทุนสัตว์ป่าโลกให้ที่พักเรา ตอนเช้าเราเริ่มที่ ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ คนแต่พอมาที่ฟิวเจอร์พาร์คขบวนถึงดอนเมือง บางคนบอกมันพันหรือสองพัน สองพัน สองพัน สามพันนะครับจนถึงเนี้ยครับเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย ฮัลโหลนะครับ มันเกิดปรากฏการณ์ถ้าให้วิเคราะห์เนี่ยมันก็เป็นวิเคราะห์ปรากฏการณ์ที่ว่าเมื่อสื่อหลักไม่นำเสนอใช่ไหมครับเมื่อสามห้าเจ็ดเก้าหอยม่วง อ่าเก้าคือหอยม่วงนะ เอ็น บี ที ไม่เสนอเนี่ยแล้วเราเล่น Facebook กันตลอดผมก็โพสต์ตอนเช้านะฝนตกผมก็โพสต์ตลอดเห็นไหมขึ้นตลอด แล้วก็สื่อทางเลือกนะครับก็เสนอตลอด ดังนั้นคนที่ไม่ได้ติดตามทางทีวีมันก็ต้องสงสัยว่ามันคืออะไรในสุดก็ช่วยกันออกมาเต็มไปหมด ใช่ไหมก็เป็นผลดีนะครับดังนั้นแทนที่พวกเราจะใช้นะครับ ตัวผมนะฮะตัวพี่ให้เป็นข่าวแล้วก็ขอให้คนที่เก่งกว่าผมอย่างอาจารย์คณะวรรณศาสตร์อย่างอาจารย์วิศวะแหล่งน้ำอย่างทุกคนมาช่วยกันจัดสัมมนาชี้แนะรัฐบาล ปรากฏว่า มันไม่เกิดหรอกนะครับแต่เมื่อวานวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยจัดสัมมนาเชิญมาไปพูดให้เรายำเขื่อนแม่วงให้ผมเละเลยนะครับที่เวทีที่ เรานอนเมื่อคืนนี้ อันนี้ต้องต้องซาบซึ้งน้ำใจของท่านไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ พอมันไม่เกิดเหตุการณ์ที่คนเก่งกว่าผมออกมาให้ความคิดความเห็นเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าประชาชนธรรมดาเหมือนผม นะครับที่รู้เรื่องราวพอสมควรเนี่ยก็ออกมาเดิน นะครับก็คิดว่าใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ นะครับใช้วิธีนี้ก็ได้ดังนั้นบรรยากาศการเดินอย่างที่เล่ามาเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าโดยสรุปเราเดินมาได้สามร้อยกว่าโลเนี่ยอาจารย์ศศินเก่งไหมไม่เก่ง เพราะอะไรเพราะว่าทีมของพี่เนี่ย ไปเสนอเขาโคตรลุ้นเลยบอกว่าไม่ผ่านไม่อยากให้เจ้าหน้าที่มูลที่สืบคือไปเสนอว่าเฮ้ยน้องๆอาจารย์ศศินพี่เป็นหัวหน้าพี่จะเดินสามร้อยกิโลจากแม่วงมาเอาไหมเราก็ลุ้นให้มันบอกว่าไม่เอาพี่ไม่ไหวหรอกไม่เอาพี่ไม่ไหวหรอกทุกคนมันนั่งคิดกันสักพักบอกเอาสวย โคตรสวยเลย แล้วเขาก็ไปคิดกันสักพักเขาก็บอกว่า พี่มีหน้าที่เดินพี่ใช้ตีน พี่ต้องมีเงื่อนไขว่าพี่อย่ายุ่งกับพวกผม พี่ใช้ตีน พวกผมเป็นสมอง ผมจะรู้ว่าระยะมันแค่ไหนจะจัดกำลังยังไงพี่อย่าเถียงนะ พี่มีตีนพี่เดินของพี่ไปพี่ดูแลตัวเองผมจะพาพี่ให้ถึงกรุงเทพ ดังนั้นเราก็ต้องไปเตรียมใจเตรียมตัวใช่ไหมครับแต่ว่าเรื่องการจัดการเนี่ยมันก็ต้องมีทีม แต่วันที่ผ่านลาดยาวเนี่ย ขอให้ทีมพี่เก่งยังไงพี่ก็ผ่านไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาเป็นอิทธิพลท้องถิ่น แต่ปรากฏว่าพี่มีอาจารย์ณรงค์แรงกสิกรซึ่งเป็นนักอนุรักษ์ในพื้นที่เนี่ยนะครับอยู่ในอำเภอแม่วงเลยอยู่ที่เขาแม่กระทู้ เฮ้ยไอ้ศศินมันเดิน เราก็ไม่รู้นะอาจารย์ลงอายุหกสิบกว่าอาจารย์เดินกับพี่ตั้งแต่ พื้นที่จะสร้างเขื่อนแม่เลวาจนมาถึงลาดยาวอาจารย์ณรงค์ไม่เคยทิ้งเลยเป็นคนท้องถิ่น มีพี่คนหนึ่งชื่ออติศักดิ์นะครับจันทวิชานุวงศ์ขับรถมาจากนครสวรรค์พอมาถึงพื้นที่ที่มีความขัดแย้ง มาเดินด้วยตั้งแต่ลาดยาวมาจนถึงนี่เลยพอหาที่พักที่ลาดยาวไม่ได้นะครับมีพี่คนหนึ่งอยู่ที่อุทัยธานี โทรปรึกษาปุ๊บพาไปนอนที่โรงเรียนอื่นเลย ดังนั้นองค์ประกอบของที่สำคัญเนี่ยนะครับของการเดินเนี่ยมันไม่ใช่ว่าอาจารย์ศศินนะครับ เดินไม่ได้หรอกครับตายตั้งแต่กลางทางแล้วครับมันต้องประกอบด้วยสามส่วนคือหนึ่งใจกับร่างกาย นะครับว่าต้องตั้งใจจริงแต่ที่สำคัญคือต้องมีทีมที่ฝากชีวิตกันได้ เขาไว้ใจพี่ว่าพี่ไม่เหลวกลางทางแน่นอนถ้าเกิดเขาลงทุน เอาด้วยแล้วพี่เกิดไปสองวันขาเดี้ยงเลิกไม่เอาแล้วเว้ยกูผัดมูลที่สืบล่มนะฮะตกงานกันหมดแน่เกียรติภูมิที่สะสมมาช่วยชีวิตจบ ไม่ตายก็เหมือนตาย พี่มีหน้าทำอะไรอีกไหมถ้าเดินไม่ถึง ไม่มีหรอกไม่กล้าหรอกลาออกไปแล้ว ใช่ไหมเราต้องมีทีมแต่ที่สำคัญก็คือในการเข้าในพื้นที่ปัญหาเนี่ยที่สำคัญที่สุดคือต้องมีมิตรตั้งแต่ผู้ ในคนที่มิตรในพื้นที่อย่างอาจารย์ณรงค์อย่างพี่กิ้นแล้วก็ที่สำคัญคือมิตรมิตรใหม่ที่บ้ากล้าพออย่าง น้องๆที่มาจากมสวนะฮะ อีกกลุ่มนึงคืออย่างเด็กวัดป่าเนี่ยนะครับไม่ใช่สนิทกันเลยอยู่ที่เมืองกาญเคยทำงานร่วมกันนิดหน่อยขับรถมา แล้วพอมันใช่เขาเปลี่ยนเวียนมาช่วยเราตลอดเลย นะครับมาเดินเป็นเพื่อนดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้นะมันต้องมีใจมีทีมแล้วก็มีมิตร ที่จะประสานกันแล้วก็ ทำเรื่องที่มันดูเหมือนจะเป็นไปได้นะครับให้เป็นไปได้เหมือนอย่างที่ เราบอกว่าถ้าเราอยากจะทำเรื่องที่มันเป็นไปได้ให้เป็นไปได้เนี่ยนะครับเราจะต้องเห็นในสิ่งที่มันมองไม่เห็น นั่นก็คือการวางแผนนั่นก็คือมิตรภาพนั่นคือการไว้ใจซึ่งกันและกัน เพื่อที่จะประสานพลังทุกอย่างไม่ว่าจะพลังกายพลังใจพลังความสามัคคีสติความรอบคอบศรัทธา แล้วก็ความ อหิงสา การที่ตั้งใจแล้วเราจะต้องไม่มีเรื่องถ้าเขาแจกอวัยวะเพศมาเรานัดกันแล้วเราก็จะสวัสดีครับไม่ว่าจะได้คนละกี่ดุ้นก็ตาม เรานัดกันแล้วนะฮะเราจะไม่มีเรื่องเรื่องราวต่างๆเพราะเราจะต้องสันติไม่งั้นเราจะเดินผ่านไม่ได้ถ้าเกิดความขัดแย้งขึ้นมามีเรื่องขึ้นมาเกิดพี่ทนไม่ได้พี่ต่อยเขาเขาต่อยพี่การเดินมันก็จบ ความเชื่อถือเชื่อมั่นของการเดินแบบสันติอหิงสามันก็อหิงสามันก็จบมันต้องมีความอดทนมีความรอบคอบมีความอดกลั้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือทั้งทีมก็ต้องเป็นเหมือนกันด้วยต้องเชื่อมั่นเชื่อเชื่อมือในกันและกัน ดังนั้นพรุ่งนี้นะครับ คนที่ คนที่อยู่ในนี้ประมาณสักแสนกว่าคนนั่งตรงนี้นะครับเราจะเดินไปแบบนั้นกันไหมครับ สันติอหิงสาตกลงไหมครับ นะครับขอขอตรงนี้ด้วย ขอบคุณครับ
โอ